กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
โดยก่อนหน้านี้นะครับ วิชาพละเนี่ยนะจะเน้นไปที่นักเรียนแต่ละคน ซึ่งการออกกำลังกายก็เพื่อสุขภาพและก็ร่างกายให้แข็งแรง นะ เด็กเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กับร่างกายของเอ่อ พลเมืองที่รัฐคาดหวัง ต่างจากในยุค ในยุคนั้นน่ะมหกรรมกีฬาก็มีความสำคัญมากเรื่อยๆนะมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับแนวความคิดการแข่งขัน ที่เชิดชูผู้ชนะ หรือวีรบุรุษกีฬา ที่เชื่อมโยงกับความเป็นชาติ เช่นนักมวยที่สามารถคว้าแชมป์โลกอย่างผลกิ่งเพชร วิธีคิดแบบมหกรรมกีฬาทำให้คนส่วนน้อยเท่านั้นนะที่ได้รับความสำคัญ ส่วนคนส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นเพียงกองเชียร์ เช่นเดียวกับคณะเชียร์ที่มีหน้าที่ขึ้นสแตนเชียร์ร่วมไปกับพิธีกรรมของกีฬา มากกว่าที่จะเป็นผู้ชมกีฬาที่มีเจตจำนงอิสระของตนเองนะไม่ต่างกับพวกร่วมพิธีนะครับในการ เอ่อ เดินแถวเดินขบวนนะเพื่อเข้าแข่งขันกีฬาเนี่ยนะนะว่าเป็นการจำลองภาพกีฬาโอลิมปิกหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลก็ได้เหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับกองเชียร์กับ ผู้ร่วมเข้าพิธีกรรมเนี่ยนะให้มี ความมีระเบียบวินัยนะมีความรับผิดชอบเคารพรู้จักเคารพกติกาแล้วก็ การกีฬาเนี่ยยังเป็นสิ่งให้ให้เกิดความให้เกิดคุณธรรมทางจิตใจอีกด้วยนะครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ